สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้ว วันนี้มีนี่แบบ อ่อมเนื้อ เห็นไหมโอ้โหดูควัน เนื้อติดมันนะ ดู ใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมใส่เพี้ยขมๆด้วยโอ้โหดู ไปกินข้าวกันดีกว่า มากินข้าวทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วเด้อมาอีกแล้วมาอีกแล้วเห็นกันแล้วใช่ไหมในหม้อเมื่อกี้นี่ นี่เลยจ้า อ่อมเนื้อ เนื้อติดมันแพรอ่อมใส่ผักชีลาว ใบกะเพรา ต้นหอมเนาะแบบหอมแบบใส่ข้าวคั่วแล้วก็น้ำแบบข้นๆเนี่ยถ้ามีข้าวเหนียวนะยิ่งจะเข้ากันเลยนะ แพรไม่ได้ทำให้ดูดอกเลยเพราะว่าแพรหิว มาแต่แพรจะมากินให้ดูแล้วก็มีแค่นี้แหละวันนี้นะเพราะว่า แพรหิวแค่นี้เนาะ เนี่ยเนื้อติดมันแพรเอามาต้ม ต้มให้มันเปื่อยก่อนเสร็จแล้วแพรก็หั่นแล้วแพรก็ค่อยเอามาอ่อมเนาะ มาคำแรก มีอันนั้นด้วย เดี๋ยวเอาให้ดู เพี้ยขม เพี้ยขม ใส่ลงไปอร่อย เขาจะออกขมๆอะไรเงี้ยแล้วเนื้อติดมันอ่ะจะอร่อยมาก ใครอยากลองเด้อโอ้เพเสียดายเพไม่หนึ่งข้าวเหนียว เพนึกอยาก เพซื้อเนื้อติดเนื้อเศษแบบเนื้อติดมันอ่ะ เพสั่งซื้อมาทีละ20 โล เพราะว่า เนาะชอบเหรอ เวลาซื้ออยู่ในห้างน่ะมันหาไม่มีมันมีแต่เนื้อเป็นแบบว่าเป็นเนื้ออะไรเนาะ แต่พอดีเพื่อนเพน่ะ พี่ก็รู้จักน่ะเขารู้ว่าไปซื้อเนื้อติดมันมาจากไหนได้อะไรเงี้ย ที่เป็นเนื้อแบบว่า ไหนพี่จะให้ดู ชิ้นที่ แทรกมันอย่างเงี้ย ฝรั่งในห้างเขาไม่มีขายทุกคน แพทจะสั่งมาทีละ20 โลแล้วแพทก็เอามา แบ่งเป็นถุงไว้เป็นถุง ถุงละครึ่งโลครึ่งโลอะไรเงี้ย แล้วเวลาแพทจะกินแพทก็เอาออกมาแพทแช่แข็งไว้เนาะตู้ข้างนอก รสชาติก็จะ ขมๆนิดนึงอะ หอมผัก แล้วก็เนื้อจะนุ่มๆเพราะว่าแพทต้มแล้วไง ต้มให้มันเปื่อยแล้วแพทค่อยจะเอามาอ่อม อร่อย ใครอยากกินลองดูแพททำง่ายๆจะให้ไปเล่าให้ฟังไหม ใบกะเพรา สูตรนี่น่ะ แพรไปได้มาจาก คนโคราช แต่เขาไม่ใช่คนโคราชแท้หรอก เขามาเปิดร้านอาหารเนาะแถวบ้านแพรแบบว่าทำอาหารอีสานอะไรเงี้ย แล้วแพรก็ชอบไปซื้อกิน เขาจะมีแต่ว่าถ้าสูตรที่เขาทำขายที่แพรกินตั้งแต่สมัยน้อยๆจริงๆนะ จะมีแบบว่า ผักขี้ริ้ว ผักขี้ริ้วไม่ใช่ผักขี้ริ้วเช็ดพื้นนะผักขี้ริ้ววัวเนาะ ผักขี้ริ้ววัว ใส่แบบว่าเครื่องใน ไม่ใช่ตับไม่อะไรนะพวก ปอดอะไรเงี้ย แต่ว่าแพ้มันมีพวกปอดพวกอะไรเงี้ยแพ้ก็ แต่ผักขี้ริ้วมันมีนะแต่แพ้ขี้ข้านหามันอยู่ในช่องแช่แข็งข้างนอก เลยเอาแค่นี้ เขาทำแบบอร่อยมากเวลาแพ้กลับไทยอ่ะ แพ้ต้องไปซื้อเขาทุกรอบทุกรอบแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยเขาแก่แล้วไง เขาก็เลยเลิกขาย แพ้ก็เลยอยากรู้ว่าเขาทำยังไงอะไรเงี้ยแม่แพ้ก็เลยไปถามสูตรมา เหมือนเขาไม่ขายแล้วเนาะเขาก็เลยบอก เขาก็ทำง่ายๆอย่างเรากินเราก็รู้แต่เขาบอกว่าเขาเนื้อไปต้มให้มันเปื่อยก่อน เพราะว่าบางคนน่ะเอาเนื้อสดมาอ่อมเลยน่ะมันจะไอ้นี่ มันจะทำให้เนื้อเหนียวเพราะว่าเนื้อวัวก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันเหนียวเนาะ ใครที่ไม่กินเนื้อแพ้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะเพราะว่า แพ้ก็นานๆกินทีมันนี่แพ้อยากกินอ่อมแบบว่าอย่างเงี้ยหอมๆผักชีลาวอย่างเงี้ยแพ้ก็เลย ซื้อผักชีลาวมา อันนี้ร้านไทย ขวดละ2 ยูโรมั้ง ต้ม แต่อันเนี้ยใส่พริกแกง ถ้าสูตรของ ลุงเขานั่นเขาทำจริงเนาะ เขาจะใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่ว แต่แพ้เปลี่ยนนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเนื้อเพราะกลัวว่ามันจะมีกลิ่นแรงอะไรเงี้ย แพ้ก็เลยใส่เนี่ย พริกแกงแต่พริกแกงก็อร่อยนะ พริกแกงที่ตำใส่แค่หัวข่าตะไคร้ ใบมะกรูดแค่นี้น่ะ ไม่ใช่พริกแกงที่แบบแกงกะทิอะไรเงี้ยนะ มันก็ ใช้ได้เสร็จแล้วก็ข้าวคั่วเนาะ ผงชูรสน้ำปลาแค่นั้นแหละแล้วก็อันเนี้ย ใช้ได้เลย ใครอยากกินก็ลองทำตามดูเด้อ ถ้ากินกับข้าวเหนียวยิ่งอร่อยกว่านี้นะเนี่ยดูผักชีลาวผักชีลาวหอมมาก แพรซื้อมาน่ะแพรว่าจะตั้งใจเอามาลาบปูผักชีลาว ว่าจะเอามาอ่อมปูใช่ไหมภาษาอีสานเรียกว่าอ่อมปูเนาะแต่ว่าภาษาไทยเนี่ยภาษาไทยโคราชน่ะเรียกว่าลาบปูลาบปู ลาบปู ก็เลยแบบว่า แพรก็เรียกว่าลาบปูลาบปูมาตั้งแต่น้อยๆนั่น ถ้าเป็นคนอีสานก็ลาบอ่อมแต่ว่าก็ความหมายเดียวกัน อร่อย เนื้อติดมันนะเพราะว่า มันเนื้อมันมีเสน่ห์อย่างนึงคือ เวลาเคี่ยวลงไปแล้วมันจะหอมมัน ทำเนื้อแดดเดียวก็เลย เดี๋ยวให้ร่อนกันเดี๋ยวใครจะทำให้กินได้ เนื้อให้กินได้หมูให้กินได้ปลาไก่ให้กินได้แต่อย่างอื่นพวกอาหารทะเลอะไรเงี้ยก็กินได้แต่ว่าไม่ค่อยทำเนาะเพราะว่าอะไร ลูกแพ้ แพ้ก็เลยไม่ค่อยทำอาหารทะเล ไม่มีกินนะอันเนี้ย ไม่มีใครกินก็ไปหรอกบ้านแพ้ทำข้าวหลายอย่างวันหนึ่ง เด็กน้อยป๋าของแพ้ไม่เคยกินเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะข้าวข่าวอะไรเนี่ยช่างมัน ไม่ใช่ว่า ทำแบ่งแฟนดาบางคนเขาก็จะทำแบบกินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย บ้านแพรวันหนึ่งอ่ะ88อย่าง เดี๋ยวลูกเจเดนกินพิซซ่า พี่มี่อยากกินผัดไทยบางวันแบบว่า ป้าอยากกิน มัสมั่นพระจะทำจัดให้ทุกคนเลยนะ แพรไม่เคยนี่เว้นแต่วันไหนแพรเหนื่อยจริงๆแพรกินเหมือนกันไปก่อนลูกวันนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าวันไหนอย่างวันนี้แพร active เต็มที่แพรก็ทำผัดไทยให้ลูกสาวแพรทำพิซซ่าให้เจเดนเนาะอย่างป๋านี่แกยังไม่สรุป วันนี้แกยังไม่สรุปแพรก็ทำอ่อมเนื้อของแพรเนี่ย บอกเลยว่าป๋าไม่เคยมาซีเรียสกับแพรเรื่องแบบว่าค่ากับข้าวนู่นนี่นั่น เพราะว่าเวลาทำจานนึงใช่ไหมมันก็จะเหลือ มันก็จะมีทำเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ย ดูอย่างถ้าแพรเป็นคนทำกับข้าวเนาะ แพรทำแบบ ไก่เป็นตัวตัวอะไรเงี้ย แพรก็แจกบ้านเพื่อนบ้านดึงอะไรดึงเยอะแยะไปเรื่อยไปทำกับข้าวให้ลูกทำไม่หมดก็ กินไม่หมดก็บางทีก็ทิ้ง บางวันถ้ามันเหลือเยอะๆบางวันอะไรเงี้ยแพรก็เก็บใส่ตู้เย็นแต่ถ้ามันเหลือนิดๆหน่อยๆอ่ะที่ค่ายมันนั่งเก็บก็ทิ้งไป หากินใหม่ ข้าวเผาบ้านแพรมันถึงแพง ดอลหนึ่ง 2,000 ยูโรไม่รู้ ไหนจะไปกินอาหารบ้านนอกบ้านไหนจะ ซื้อของมากินก็มีแล้วก็ทำกินเองก็หมดหลาย แต่ว่ามันซีเรียส โอ้คลิปยาว พยายามจะให้คลิปมันสั้นๆนะทุกคนแต่มันก็ยาวมันไหลทุกรอบเลย เวลาได้นั่งคุยแล้วไปเลยไปทั่วเลยไปเรื่อยเลย นั่นแหละไม่ต้องกินมาอ่อมเนื้อเดี๋ยวใครอยากกินเดี๋ยว ก็ลองทำดูเลยทุกคนแค่จะไปแล้ว มันจะแบบ ฟินอะบรรยากาศในบรรยากาศทุ่งนาเลยนี่อ่อมแบบนี้เนาะ ใครอยากใส่ผักอย่างอื่นเพิ่มก็ใส่เนาะแต่ว่าแพรไม่ค่อยชอบแพรชอบอย่างนี้ โอเคทุกคน คลิปนี้ แพรลาไปแล้ว ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแพรอย่างเดียวถ้าใครไม่ชอบก็ขำไปเนาะผ่านไปได้ไม่เป็นไรเนาะโอเคทุกคนงั้นคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ